I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any ever. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. Didn't you say he been killing the vibe?
สวัสดีครับพบกับช่องช่างทองนะครับ นำความสวยงามนะครับมาให้ได้รับชมกันอีกแล้วนะครับผม สร้อยทองนะครับสร้อยคอลายคอดกิตันนะครับ ลายโซ่คอดกิตัน อันนี้จะเป็นแบบตะไบนะครับเป็นเหลี่ยม ทำสีทำความเงาเสร็จเรียบร้อยนะครับดูความเงานะครับเมื่อต้องแสงไฟนะครับผม โอเคนะครับเราจะมาชั่งน้ำหนักดูกันเลยนะครับว่ามีขนาดกี่บาทมั่งนะครับ เราก็จะมาชั่งน้ำหนักกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ขนาดสิบบาท สิบบาทน้ำหนักเต็มนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัมนะครับ เราจะทำการเผื่อไปหนึ่งร้อยมิลนะครับผมน้ำหนักเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบสองกรัม เช่นเคยนะครับเราก็มี ข่าวมาแจ้งเตือนนะครับช่วงนี้นะครับราคาทองนะครับ ราคาทองรู้สึกว่าจะ สูงนะครับ สองหมื่น กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดสามบาท นะครับราคาทองสูงนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พวกมิจฉาชีพนะครับจะออกทำงานกันแล้วนะครับ อ่าก็จะขอเตือนพวกนะครับถ้าเป็นประเภทแบบแชร์ทองนะครับแชร์ทองหรือเรียกว่า เป็นพวกเพจพวกอะไรพวกนี้นะครับ ท่านควรใช้ สตินะครับคิดสักนิดนะครับผม <coughs> ตั้งคติไว้เลยว่าทองคำนะครับราคามาตรฐานไม่มีใครขายถูกกว่าแน่นอนนะครับ พวกนี้ก็จะมีแรงจูงใจนะครับเอาผลประโยชน์นะครับมา เสนอนะครับลงทุนน้อยได้ผลประโยชน์เยอะนะครับพวกนี้นะครับต้องใช้สติคิดสักนิดนะครับผม แล้วท่านก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อนะครับเพราะว่าเงินทองกว่าจะหามาได้นะครับช่วงนี้ยิ่งทองแพงด้วยนะครับ ตั้งคติไว้เลยว่าทองคำราคามาตรฐานไม่มีใครขายถูกกว่าแน่นอนนะครับผม ส่วนมากแล้วที่จะโดนหลอกลวงกันก็คือประเภท ตามเพจ นะครับหรือว่าก็เป็นพวกแชร์นะครับ แชร์ทองพวกนี้นะครับ ส่วนมากแล้วที่เป็นข่าวก็จะเป็นพวกนี้นะครับที่โดนหลอกกันเป็นจำนวนมากนะครับ ลงทุนน้อยผลประโยชน์มหาศาลนะครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับผม การลงทุนนะครับ <coughs> เราลงทุนเองได้นะครับผลกำไรเราได้เองนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเก็งราคาทองนะครับ ซื้อนะครับราคานี้นะครับกำไรตรงไหนเราขายตรงนั้นนะครับ ก็คือกำไรนั่นเองนะครับ ลงทุนเองนะครับ ปลอดภัยกว่านะครับ ดีกว่าไปนะครับ ไปร่วมลงทุนกับคนอื่นนะครับ เป็นวงแชร์ใหญ่นะครับ เป็นเพจใหญ่ๆพวกนี้อันตรายนะครับ ผมอยากจะขอเตือน <coughs> เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ด้วยความห่วงใยนะครับ จากช่องช่างทองนะครับผม เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาใส่ตัวสร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูความเงาความสวยงามกันอีกทีนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ตะขอเสร็จเรียบร้อยดูความเงาความสวยงามกันแบบเต็มๆนะครับ ขนาดสิบบาทนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะครับสำหรับท่านสุภาพบุรุษ ใส่แล้วดูไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ขนาดสิบบาท ครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่อยากจะขอแนะนำนะครับ การลงทุนทองนะครับ รับรองได้ว่าไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับ แนวโน้มทองคำนะครับ ช่วงนี้นะครับณวันนี้เช็คราคาล่าสุดอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แนวโน้มนะครับคาดว่าอาจจะถึง สามหมื่น หรือ สามหมื่นห้าพัน นะครับ <coughs> ข้อมูลนะครับก็คือ กองทุนนะครับต่างชาตินะครับตั้งเป้านะครับ ตั้งเป้าว่าคาดการณ์นะครับ ตีเป็นเงินแทนแล้วก็อาจจะถึง สามหมื่นห้าพัน สามหมื่น ถึง สามหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ว่ามันจะค่อยๆขึ้นนะครับ มันจะไม่ขึ้นพรวดพราดนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วการลงทุนทองนะครับ รับรองว่าไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับผม ท่านที่ลงทุนทองนะครับ ก็อยากให้ความมั่นใจนะครับผม รับรองได้ว่าไม่ขาดทุนนะครับ ถึงราคาลงนะครับ เราก็ยังเก็บเป็นทอง ถ้านับย้อนหลังไปนะครับ ราคาทองมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม เราซื้อราคานี้นะครับ ถ้ามันลงเราเก็บทองไว้นะครับ รอวันมันขึ้น เพื่อทำกำไรนะครับ รับรองไม่ขาดทุนแน่นอนนะครับ การลงทุนทองนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับ ทุกกำลังแรงใจนะครับ ที่มีให้กับช่องช่างทองนะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ